ครับวันนี้กับการเอ่อ The First Workshop Studio นะ อ่า punnapohp Studio นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อ่าจิตรกรหรือ อ่าช่างเขียนนะครับว่าอ่ามีความรู้สึกไงบ้างครับในในวันแรกของการ เวิร์กช็อปครั้งนี้ครับ
อ๋อก็รู้สึกดีมากเลยฮะวันนี้ อืมไม่ได้กลับมาทำงาน drawing เต็มที่มานานแล้วฮะ
นานแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
บรรยากาศแบบนี้แบบเหมาะไหมเหมาะเหมาะไหมเหมาะกับการทำงานไหมครับ
รู้สึกดีมาก เอาเสียงปกติแล้วกัน ดีดีมากเลยเราเราอยากจะเขียนเต็มที่แบบนี้มานานแล้วแบบที่สามารถเซตทุกอย่างแล้วก็
อืม ครับ
ใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆมีสมาธิที่จะ
อืม
พูดคุยตอบโต้กับฟอร์มตรงหน้าแล้วก็ค่อยๆเขียนอะไรเงี้ยแบบ
อืม เป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยมากกว่าใช่ไหมฮะ
ไม่พูดคุยกับงานคือกูคุยกับแบบแล้วก็เขียนลงไปเนี่ย
อืม อืมอืม
เออเออขอโทษกู <laughs> ไม่ใช่
อืม
เออคือดีอ่ะมันดีมันดีมันดีคิดว่า
ครับ
น่าจะได้สร้างงานที่ที่เต็มที่กว่าเดิมอีกเยอะเลยอ่ะอืมครับดีมากๆแล้วก็ดีที่ได้เขียนด้วยกันได้แลกเปลี่ยนแบบเนี้ยอย่างเงี้ยมีครูยิวมาเขียนเนี่ย
ครับอืม ครับ นนานยังครับที่ไม่ได้เขียนแบบบรรยากาศแบบ
โอ้ยก็นานนะส่วนใหญ่ก็ทำงานตัวเองหรืองานจ้างมันก็
อย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้มี feel ที่จะเขียนงานแบบเต็มที่หรืองานได้ study ได้ได้สนใจได้ได้เขียนจากแบบจริงอะไรเงี้ยก็สักพักเลยอะสักพักใหญ่เป็นปีเป็นปีสองปีอยู่
อืม ครับครับ อืม
อืมแต่เราว่าดีบรรยากาศนี้ work เดี๋ยวจะชวนชวน
ครับ ครับ
พี่ๆที่สนใจ
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆหรือใครที่สนใจหรือนักเรียนนักศึกษา
ใช่ ใช่ ใช่ไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจัดแล้วก็
เป็น แหล่งเรียนรู้
ใช่มา
อีกที่หนึ่งนะฮะ
มาเขียนกันอีกสนุก
ครับ
อืมครับผม
อืม เดี๋ยวมาถาม ครูตั้มครูตั้มมั่งอ่าวันนี้รู้สึกไงมั่งฮะ
ครับ <laughs> ก็ รู้สึก รู้สึกดีใจครับที่ได้มา วาดรูปกับพี่ฮักยายที่
อืม
เป็นพี่ที่เคารพแล้วก็ ครูยิปที่แบบว่าเออเป็นรุ่นพี่ที่เพิ่งรู้จักกัน ที่แบบว่าเออ แบบว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผมนะครับแล้วก็
ครับ
หลังจากที่ผมทิ้ง แบบไปเหมือนช่วงโควิดเนี่ยไปทำอะไรอย่างอื่นมาที่มันไม่ค่อยเกี่ยวกับศิลปะก็เลยวันนี้กลับมาแบบเรียกว่าเป็นครั้งแรกแล้วสำหรับใน
อืม
หกเจ็ด เดือนนะครับที่แบบ
อืม
กลับมาวาดภาพ แบบจริงจังเพราะ
รู้สึกเหมือนรู้สึกมีกำลังใจขึ้นนะฮะ
ครับ
อืม
ทำให้รู้สึกว่าเรากลับมาทำสิ่งที่มันเป็นตัวเราดีกว่าหลังจากที่เราแบบ
เอา
แบบเดินทางผิดหรือแบบไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเราครับเรากลับมาทำสิ่งที่เราชอบเรารักมันตั้งแต่แรกดีกว่าครับ
ครับ ครับ ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเออ วันเนี้ย คุณ punnapohp studio เนี่ยแบบ
อืม
ทำให้เราแบบกลับ เดินเดินทางในสิ่งที่ใช่สำหรับเราครับกลับมาเดินสิ่งที่ใช่สำหรับเราครับ
โอเค โอ้ อ่าแหม หลายคนก็ได้แบบกลับมานั่งทำงานนะฮะ
อืมครูยิวด้วย
เออ แป๊บๆหน่อย งานผมงานผมสีน้ำนะครับอืม
อืม
อืมอยู่ฝั่ง ด้านซ้ายของนางแบบเอ๊ะเราไปสัมภาษณ์นางแบบหน่อยแต่
เออคุยกับแบบได้นะเปลี่ยนเสื้อก่อน
อืม เออคุยคุยได้ไหม
ได้ได้คุยได้
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเป็นแบบลูก
ดีค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
เออรู้สึกเป็นเป็นครั้งแรกไหมที่แบบได้มานั่งเป็นแบบแบบนานๆแบบนี้
อ่า ครั้งที่สอง
อืม ประมาณครั้งที่สองไหม
อ้าวครั้งแรกเมื่อไหร่อ่ะคุณ
อ่าตอนมหกที่ติวกับพี่อะไรอ่ะ
อืม
อ่าเคยเป็นรอบนึง
อ๋อแล้วก็มาครั้งนี้
อืม
อืม โอเคมีโอกาสเดี๋ยวได้เขียนเขียนกันอีกนะฮะ
สีน้ำมันสีน้ำมัน
สีน้ำมัน
เดี๋ยวครูยิวก็หน้าครูยิวจะเขียนสีน้ำมัน
คราวหน้าผมเขียนสีน้ำมันโอ้โห สีน้ำมันนี่ผมแบบเลิกเขียนแบบมาเป็นสิบปีแล้วนะ
ชงชง
อืม
ชงเขียนตลอด
นะครับ
เฮ้ยแต่มันมากนะสนุกมากจริงๆอยากให้อยากให้ถึง
สนุก มีอะไรอยากฝากไว้อีกไหมครับ
เอออยากฝากอยากฝากถึงนักเรียนน้องๆนักศึกษาหรือแบบคนที่สนใจการเขียนงาน realistic หรือเชิง academic เงี้ย เราเราค่อนข้างอยากจะให้แบบ study แล้วก็สนใจ เขียนจากแบบจริง เนาะมันเราว่ามันจะเป็นการช่วยให้ เรียนรู้นะแล้วก็
อืม
คือถ้าเราได้เรียนรู้ได้มองได้เขียนได้ study ได้พูดคุยวิเคราะห์กับงานเนี่ยแล้วพอ เมื่อเราไปปรับใช้เป็นงานส่วนตัวทั้งงาน paint งานงานประติมากรรมหรืองานอื่นๆอ่ะเราว่ามันมันจะมีส่วนช่วยพัฒนางานได้อีกเยอะเลยอันนี้ฝากฝากไว้ให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยครับผม
อืม ครับผมเอ่อครูตั้มครูตั้มมีอะไรอยากฝากไหม
ครับผม
อยากฝากถึงคนที่สนใจ
ก็
ในการทำงานศิลปะหรือคนที่หมดไฟอะไรเงี้ย
ก็ สำหรับ คนที่แบบว่า แบบบางคนน่ะเรียนจบมาแล้วไม่คิดว่าเอ้ยไม่ได้ทำงานศิลปะ แล้วอะอะไรเงี้ยก็แบบบางทีแบบ แบบคิดว่าเอ้ยเรากลับมาไม่ได้แล้วเงี้ยเราลองมาอยากแบบใจลึกๆแต่ใจลึกๆอยากกลับมาทำงานศิลปะก็ลองแบบ จับพู่กันหรือ จับดินสออีกสักครั้งหนึ่งเผื่อแบบ
อืม
รื้อฟื้นสิ่งที่เราแบบเคยรักมันอีกสักครั้งหนึ่งเราอาจจะแบบ มันอาจจะเป็นหนทางที่ใช่สำหรับเขาจริงๆก็ได้กับการบางทีบางคนบางอย่างผมผมเนี่ย จบไปแล้วจบมาแล้วแล้วแบบไปทำอย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวศิลปะมามาหกเจ็ดเดือนรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ชีวิตเราอะเราก็เลยต้องเดินเดินกลับมาในหนทางเดิมของเราอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
อืม อืมที่ที่เป็น
ที่เป็นตัวเราจริงๆใช่ครับมันก็ทำรู้สึกว่า
ในทางที่เรารัก
เงินมันก็สำคัญแต่แบบ ก็สำคัญแหละครับแต่แบบ ต้องเราต้องทำในสิ่งที่เรารักด้วยมันถึงจะมีความสุขควบคู่กับคำว่าเงินกับคำว่าสิ่งที่เรารักมันจะคู่กันไป
อืม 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 ก็คือต้องให้มันแบบสัมพันธ์กันสอดคล้องกันสมดุลนะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พูดดีว่ะพูดดีว่ะ
อืม
ถ้างั้นถ้าแบบ
อืม
เราไปทำสิ่งที่มันไม่ใช่แล้วมันจะทำให้เราเสียรู้สึกว่าเวลาที่ผ่านมาเราไม่ได้มีความสุขมันเลย
ครับครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
โอ้พูดดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเออดีว่ะดีว่ะ
ความคิดดีนะเออ นางแบบอยากฝากอะไรมั่งไหมคะ
เอ่อ
ฝากผลงานไหม
อืม
เอิ่ม ดีค่ะ
อืม ก็ต้องขอบคุณน้องปุณนะจาก ภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์คณะมัณฑนศิลป์นะครับที่สละเวลามาเป็นแบบให้กับเราวันนี้โอเค
ใช่ เวลานี้ก็บ่ายสองแล้ว
โอเคบ่ายสองหรือจะตีสองครับ <laughs> ครับไว้พบกันใหม่นะครับกับ punnapohp studio ครับผม
โอ้โห ทำยังไงเราจะโปรโมทที่นี่เป็นอะไรสักอย่างนะจริงๆแล้วคือไม่ได้ต้องการอะไรเลย